กลัวจระเข้เหรอ กลัวไหม แล้วกลัวจระเข้ไหมคะ
ตรงนี้ อืม
อุ้ยมีจระเข้กี่ตัวเนี่ย
ตรงนี้
ไหนตรงไหนตรงไหน ตัวใหญ่จังเลย
อืม
โอ้พี่กรณ์ไม่กลัวเหรอ กลัวไหม กลัวไหม
ตรงนี้อีก
กลัวไหมอ่ะ
ตรงนี้อีก
โอ้ยจับเลยอะกล้าจับจระเข้อะ ดูดิดูดิ ไปส่องจระเข้อะ
ทำไมส่งทำไมอ่ะ
อุ้ยมีไข่ด้วย ไข่จระเข้พี่กรณ์ กรณ์ไข่จระเข้วูไข่จระเข้มีลูกออกมายัง เห็นไข่ไหมเหมือนเหมือนไข่เป็ดเลยลูก นี่อะไรอ่ะ อันนี้ไข่จระเข้ ไข่จริงเนาะแต่ตัวออกไปแล้วไง
บอกออกแล้วไงอ่ะ
หูยกล้าจับจระเข้ด้วย